สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Lion3star อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกันมีเครื่องนำเข้าจากโปรตุเกสนะคะ มาจัดเซ็ตโปรสุดคุ้มสำหรับลูกค้าที่ต้องการเปิดร้านใหม่กันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้าเครื่อง 2 ตัวนะคะ กับเครื่องแบรนด์ Fiamma นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องที่นำเข้าจากประเทศโปรตุเกสค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับทั้ง 2 รุ่นกันค่ะ ว่าจะเหมาะกับเปิดร้านขนาดไหน นี่นะคะรุ่นแรกนะคะกับรุ่น Caravel นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องชงนะคะที่เหมาะนะคะกับเซตเปิดร้านมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะรองรับได้ถึง 200 ถึง 300 แก้วเลยค่ะ มากันด้วยนะคะ 2 หัวชงนะคะ 2 ก้าน steam แล้วก็ 1 ท่อน้ำร้อนนะคะ ตัวนี้นะคะจัดขนาดหม้อต้มนะคะ ไปถึง 11 ลิตรกันเลยนะคะ แล้วก็ที่หน้าจอนะคะจะมีปุ่มในเรื่องของการตั้งปริมาณน้ำนะคะ มีให้ถึง 4 ปุ่มเลยนะคะ แล้วก็มี 1 ปุ่ม manual ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว steam นะคะจะเป็น knob หมุนแบบนี้นะคะ 2 ด้านเนาะการทำงานของเครื่องนะคะ ปุ่มเปิดปิดจะเป็นสวิตช์ตรงนี้นะคะ ลูกค้ากดเข้าได้เลย เปิดเครื่องแล้วนะคะ ตัวเครื่องก็จะมีไฟนะคะส่องสว่างแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนนะคะ ปุ่มด้านบนนะคะ จะเป็นตัว cup warmer เนาะลูกค้าจะเปิดก็ได้นะคะ หรือจะไม่เปิดก็ได้สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้งานนะคะ ปุ่มแรกเนี่ยก็สามารถตั้งในปริมาณน้ำนะคะสำหรับกาแฟร้อนนะคะ กาแฟเย็นนะคะ หรือกาแฟปั่นนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เลยนะคะสำหรับเครื่องตัว Caravel ตัวนี้นะคะ วิธีการตั้งน้ำเนาะก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ เราต้องบดกาแฟนะคะ แล้วก็แพ็คกาแฟมาให้เรียบร้อยก่อนเนาะเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ใส่ไปที่ตัว น้ำชง แล้วก็กดปุ่ม 5 ครั้งไว้เหมือนเดิมนะคะ ประมาณ 5-7 วินาทีเหมือนเดิมเลย ไฟกระพริบแล้วเนาะเราเลือกเป็นปุ่มแรก พอได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะ เรากดซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้ววิธีการออกจากเมนูนะคะ ให้กดปุ่มนี้ซ้ำอีกหนึ่งรอบ แค่นี้เองค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนาะก็จะมีตัวตะแกรงนะคะ ที่จะสามารถนะคะวางตัวแก้วแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างแก้วร้อนเนี่ยจะมีระยะที่มันสั้นกว่าเนาะเวลาเราใส่ตัวด้ามชงเนี่ยเวลาช็อตน้ำกาแฟไหลเนี่ยมันก็จะสวยงามมากกว่านะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยสำหรับลูกค้าที่ไม่ใช้ก็ปิดเก็บไปแบบนี้ได้เลยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสกัดช็อตกันเนาะ เราจะใช้เป็นปุ่ม manual นะคะ อันนี้นะคะเราได้ตัวช็อตกาแฟแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู steam กันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเปิด steam ก่อนนะคะ เพื่อไล่ตัวน้ำเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมา steam นมกันนะคะ แล้วก็ตัวด้ามชงนะคะ จะมีจัดเซตมาให้กันถึง 3 ด้ามเลยนะคะ มี double นะคะให้ 2 ด้ามนะคะสำหรับกาแฟเย็นเนาะแล้วก็ 1 ด้ามนะคะที่เป็นซิงเกิลแบบนี้นะคะสำหรับกาแฟร้อนเนาะตัวนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเปิดร้านใหม่นะคะ จัดเซตคู่กับนี่เลยนะคะ ตัวเครื่องบดนะคะ Mazzer นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์นำเข้าจากอิตาลีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจัดเซตคู่กันนะคะ ไปกับ Super Jolly Timer นะคะ เป็นการทำงานแบบ manual นะคะ เซตนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นคุ้มมากๆนะคะ จัดเซตเพียง 90,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นค่ะเอาละค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แนะนำนะคะกับแบรนด์ Fiamma นะคะกับรุ่น Quadrant Barista นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีดีไซน์ที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีดีไซน์ที่สวยงามนะคะ รวมถึงตัวนี้นะคะ จะเป็นขนาดไซส์หม้อต้ม11ลิตรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ 2 หัวชง 2 ก้าน steam นะคะ แล้วก็ 1 ก้านน้ำร้อนเนาะตัวนี้นะคะก็จะมีปุ่มตั้ง auto นะคะ ให้ 4 ปุ่มเหมือนกันนะคะ แล้วก็ 1 ปุ่ม manual เนาะแต่ที่ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีตัว shot timer นะคะ ให้ทั้ง 2 หัวชงเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะแสดงเวลาลูกค้าทำตัว espresso shot เนี้ยค่ะ เขาก็จะนับวินาทีให้นะคะ ก็จะทำให้ตัว perfect shot ของลูกค้าเนี่ยดีมากขึ้นเนาะ แล้วก็จะมีหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ display เนาะ LED นะคะ แสดงเมนูนะคะ วันเวลาเนาะ แล้วก็อุณหภูมินะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวถาดนะคะ ให้เหมือนกันนะคะ ทั้ง 2 รุ่นเลยเนาะ นี่เลยค่ะ ปุ่มเปิดปิดของเครื่องนะคะ จะอยู่ตรงนี้เนาะ เป็นสวิตช์นะคะ กดเลย แล้วก็นี่เลยนะคะ 2 ปุ่มนี้นะคะ ที่การบอกเนาะ คือ Fiamma เนี่ยเขาจะมีเป็น cleaning auto ให้นะคะ โดยการกด 2 ปุ่มนี้ ค้างไว้ นี่เขาก็จะ cleaning ให้ auto เลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ เป็นหน้าจอเนาะก็จะแสดงโชว์นะคะ ตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิของตัว boiler ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเนาะเราสามารถตั้งได้นะคะ สมมติเวลากดช็อต นะคะเขาก็จะแสดงให้เนาะว่าอันนี้เป็นเมนูอะไรนะคะ ที่เราตั้งไว้ อย่างปุ่มแรกเราตั้งเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ ที่หน้าจอก็จะขึ้นเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ให้ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามา test Perfect Shot นะคะ จากเครื่องชง Quadrant Barista ตัวนี้กันนะคะ วันนี้นะคะการใช้เป็นด้ามแบบซิงเกิลนะคะสำหรับเมนูกาแฟร้อนเนาะนี่เลยนะคะ ใส่เข้าไป อึ๊บ ก็ตัวแก้วนะคะ ลองแบบนี้เนาะ นี่นะคะที่หน้าจอเนาะก็จะมีตัว shot timer นะคะ ที่การบอกเนาะเขาก็จะนับนะคะ เวลานะคะ เวลาสกัดช็อตกันมาสอนนะคะ วิธีการตั้งปริมาณน้ำกันเนาะขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าจะต้องแพ็คกาแฟนะคะ แล้วก็ tamp นะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จปุ๊บใส่ไปที่หัวชง วิธีการตั้งนะคะ ลูกค้ากดปุ่มที่ 5 นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ กดค้างไว้นะคะ ประมาณ 5-7 วินาที นี่ค่ะ ไฟกระพริบเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้การจะตั้งปุ่มแรกนะคะ เป็นปุ่มเอสเปรสโซ่ การกดตั้งได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นปริมาณช็อตที่เราตั้งนะคะ วันนี้การจะตั้งเซตไว้อยู่ที่ 30 ml ค่ะ ข้อดีของตัวนี้ก็จะมี shot timer นะคะ บอกวินาทีเวลาช็อตไหลลงมาด้วยเนาะ พอได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดซ้ำอีกหนึ่งรอบ ไฟที่หายไปนะคะ แสดงว่าตัว ปุ่มกดปุ่มนี้นะคะ จะ memory นะคะ ปริมาณน้ำที่เราตั้งไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ พอเราตั้งปริมาณน้ำเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดปุ่มที่ manual นะคะ ทั้งหมด 3 รอบนะคะ ดูที่หน้าจอก็ได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ พอไฟสถานะขึ้นครบนะคะ ทั้ง 6 ปุ่มนะคะ ก็แสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมากับด้ามชงถึง 3 ด้ามชงเหมือนกันนะคะ มีซิงเกิล1ด้ามนะคะ กับสำหรับกาแฟร้อนเนาะแล้วก็ double 2ด้ามนะคะสำหรับกาแฟเย็นเนาะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเปิดร้านนะคะ กับเครื่องตัวนี้กันขอบอกว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าการจัดเซตคู่กับเครื่องบด Mazzer นะคะ เป็นตัวรุ่น Super Jolly Timer นะคะ มาให้สำหรับลูกค้าเลยนะคะ พิเศษมากๆในราคาเพียง 110,000 กับ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ข้อดีนะคะของแบรนด์ Fiamma อีกหนึ่งข้อดีนะคะ ก็คือตัวเขาเครื่องนะคะจะมีการcleaning auto ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเซตนะคะ นี่กด 2 ปุ่มนี้เนาะแล้วก็ตัวเครื่องก็จะ run การ cleaning นะคะ ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆนะคะสำหรับมือใหม่เนาะที่ต้องการเปิดร้านแล้วก็ราคานะคะ เป็นราคาที่ย่อมเยามากๆเลยค่ะกันย้ำโปรโมชั่นกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับแบรนด์ Fiamma นะคะ กับรุ่น Caravel นะคะ จัดเซตคู่กับเครื่องบด Mazzer Super Jolly Timer นะคะ ในราคาสุดพิเศษเพียง 90,000 กับ 9,000 บาทค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่น Quadrant Barista นะคะ จัดเซตคู่กับเครื่องบด Mazzer Super Jolly Timer เหมือนกันค่ะ ในราคาพิเศษเพียง 110,000 กับ 5,000 บาทค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเครื่องชงทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ หรือสนใจรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Lion3star ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะกันต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Lion3star ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ